สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนเด้อค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เด้อค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่เด้อพี่น้อง นี่แม่จ้ะ งามงามจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้จ้ะพี่น้องจ้ามากินกับพริกเกลือกับแจ่วเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย หน่วยงามๆจ้ะหน่วยงามๆเห็นบ่จ้ะ พี่น้องเบิ่งเนี่ย หน่วยงามอีหลีจ้ะ นี่แม่พี่น้อง นี่เนาะค่ะ น้องสาวหล่าพาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อค่ะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะพี่น้องงามงามจ้ะพี่น้องหมากกำลัง สุกกำลังพอดีกินส้มจ้ะพี่น้องจ้านี่ค่ะมาค่ะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมากินเด้อค่ะเห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่เด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยจ้ะ มาจ้ะเดี๋ยวซิมเด้อจ้ะจะซิมเพื่อเด้อจ้ะเด้อ เอาหน่วยนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เนาะค่ะ กินข้าวต้นค่ะพี่น้องรู้ไหมคะ กินมั้งจ้ะ อืม เปรี้ยวค่ะเปรี้ยว กินกับพริกเกลือเด้อพี่น้อง อันนี้ชมจ้ะ นี่ค่ะ เต็มเลยจ้ะพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่เนาะค่ะ มื้อนี้น้องเสาหลากะ พาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาเบิ่งมาชมเนาะค่ะต้น นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรเป็นอันนี้ของไทยเฮาอีกชนิดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องสรรพคุณก็มีหลายอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเบิ่งเลยค่ะ หมากเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่นะคะ งามจ้ะ มีมดแดงพร้อมค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มื้อนี้น้องสาวหล่าค่ะพาพี่พาน้องมาเก็บเนาะค่ะ นี่ค่ะ ซิมเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หาหาหน่วยงามๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องสังเกตมันจะมียางนำนะคะ ยังบ่ทันได้สุกเต็มที่เด้อจ้ะพี่น้อง อืม เปรี้ยวจ้ะ แต่ก็กินได้ค่ะพี่น้องจ้ะ เปรี้ยวจ้ะเปรี้ยว จึงได้กะ น้องสาวหล่าก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องสาวหล่านำเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆและก็เป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะและตอนนี้น้องสาวหล่าก็มีอ่า Facebook แฟนเพจเด้อค่ะพี่น้องค่ะชื่อ Creamy น้องสาวหล่าพากินพาเที่ยวเด้อค่ะพี่น้องชื่อเดียวกันค่ะฝากพ่อแม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้ะพี่น้องจ้าจังใดกะขอบคุณ Fc สุขุสุขคนนะคะทั้งไทยทั้งต่างประเทศและก็ ทุกๆหม่องทุกๆบอนนะคะพี่น้องที่เขามารับชม คลิปของน้องสาวหล่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ